ก็ก็นิดนึงเราชอบอ่านพวกแบบมันฮวาพวกวายอะไรพวกเนี้ยอ่าได้ได้
อ๋อแล้วมานั่งอ่านตรงนี้อะนะ
อ่ะ
<laughs> แล้วมานั่งอ่านตรงนี้นะ
อ่า ไม่ได้อ่านให้ใครฟังสักหน่อย
อ๋ออ๋อ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะก็ตีสองนะครับสืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะฮะว่ากันว่าตีสองที่ศาลาพักใจของผมนะครับก็คือร้องเพลงนะครับใครยังไม่ดูนะฮะก็ฝากไปรับชมรับฟังกันด้วยนะครับมีคนสองคนร้องเพลงเพราะมากนะฮะวันนี้เราเลยมาอีกรอบนึงครับว่าเฮ้ยตีสองแล้วเขาทำอะไรกันนะเพราะฉะนั้นฝากติดตามรับชมด้วยครับไปลุยกันเลยดีกว่าไหนดูซิตีสองเขาทำอะไรกันนะ บี ทรี เฮ้ยเห็นหรือเปล่านะ โย่ <laughs> เฮ้ยโย่อ้าว <laughs> เฮ้ยดีใจจังดีใจจังมีคนทักกลับมาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมาคุยกับเราด้วยเย่ทำอะไรล่ะครับ มานี่มานี่มานี่ทำอะไรอะเราก็นั่งจ่องอะดิเออเราก็นั่งจ่องดิครับอย่างนี้ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
เล่นเกมไง
อ๋อเล่นเกมนะ
มานั่งใกล้ๆก็ได้ไม่กันหรอก
อ๋อ โทษทีโทษทีปกตินี่คือเข้ามานอนในนี้เหรอครับ
อืมแล้วแต่วันน่ะ
แล้วแต่วันนะ
ทำไมถามว่าเข้ามานอนในนี้อะ
<coughs> อ๋อเปล่าคือเห็นคน เอ เอฟ เค กันเยอะไงก็เลยแบบว่าเออทำอะไรกัน
ส่วนใหญ่เขาเล่นเกมเนี้ยนะถ้าไม่นั่งคุยก็ ออนตัวหน้ากระจกแล้วก็ ทำอวตารไม่ทำอวตารก็เล่นเกมอื่น
อ๋อและนี่คือเข้ามาเล่นเกมนี้เพราะว่าอะไรอ่ะ
ก็มาหาเพื่อนคุย
อ๋อเอาว่าหาเพื่อนคุยว่า
แล้วคนอ่ะ
ก็มาหาเพื่อนคุยเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วมีไหม
ไม่มีไง <laughs> ถ้ามีก็คือเห็นไปแล้ว
ข้างล่างเขาก็คุยกันไม่ใช่หรือไง
ก็ใช่ไงแต่ว่าแบบไม่เคยเป็นหรอแบบเราไม่กล้าเข้าไปคุยอ่ะคนคนกลุ่มมาก
อ๋อประมาณว่าเขาคุยกันอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่กล้าคุยด้วยว่า
เออใช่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 อย่างนั้นเลย
ก็เลยไปนั่งฟังเฉยๆว่างั้น
เออเราก็เลยแบบนั่งฟังไปก่อน <laughs> แต่ก็นั่นแหละมันก็เลยไม่มีเพื่อนไงแล้วไม่มีเพื่อนมาเล่นหรอวันนี้
มันเข้าๆออกๆกันหมดแล้วอะ
อ๋อ
ก็ดึกแล้วนะเนาะ
เออ
แต่ส่วนใหญ่มันก็มีแก๊งดึกแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นอะ
ไม่เห็นนะ อันนี้คืออะไรนอนนอนแล้วเหรอ
ไม่ได้นอนนั่งอ่านการ์ตูน
นี่นั่งอ่านการ์ตูนซะด้วยการ์ตูนอะไรวะ
จะให้เราตอบจริงเหรอ
<laughs> อ๋อตอบไม่ได้หรอโอเค
มันมันก็ตอบได้แหละมันก็มันก็ตอบได้
อ๋อมันก็ตอบได้แต่มันต้องเซ็นเซอร์
ก็ก็นิดนึงเราชอบอ่านพวกแบบมันฮวาพวกวายอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ โอเค
มันเป็นการ์ตูนเฉพาะนิดนึง
อ๋อแล้วมานั่งอ่านตรงนี้อะนะ
อ่ะ อ่า
แล้วมานั่งอ่านตรงนี้
ไม่ได้อ่านให้ใครฟังสักหน่อย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เราไม่ได้อ่านให้ใครฟังสักหน่อยเออเราก็อ่านของเราคนเดียว
เออ นึก นึกสภาพแบบว่าเหมือนนั่งอยู่กลางรถไฟฟ้าแล้วก็เปิดเปิดอ่านอ่ะ
<laughs> อ๋อจริงๆนะคนที่อ่านการ์ตูนบายส่วนใหญ่เขาก็ไม่เปิดให้คนอื่นเขาเห็นหรอกนะว่าเออเขานั่งอ่านอยู่อะไร
อ๋อ อ๋อ มันก็ไม่เปิดอะนะเออแต่บังเอิญแบบมีคนนั่งข้างๆไง
เพราะว่า ส่วนใหญ่นะอย่างเราเวลาเราอ่านเราจะไม่อ่านในที่ที่แบบมีคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมีคนที่อยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเราจะไม่เปิดให้เขาเห็นว่าเออเราอ่านอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวโอเคเรานั่งอ่านได้
อ๋อ อ๋อ เราก็เราก็อ่านเลย
เอาง่ายๆอ่ะมันมันเป็นอารมณ์เหมือนคนที่แบบว่าเอออยากนั่งดูหนังโป๊คนเดียวอะไร แต่ว่าไม่ใช่แบบว่ามันเหมือนการศึกษาอย่างหนึ่งคือคุณถ้าคุณคิดลามกมันก็อีกเรื่องหนึ่งไงแต่ถ้าแบบเออเราแค่แบบนั่งอ่านเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใส่ใจว่าเออมันมีฉากแบบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
What the อ่า อ๋อ
มันอยู่ที่คนคิดแหละ ใหญ่ก็คือเอาจริงนะพวกแบบแนว บี แอล อะไรพวกเนี้ยนิยายวายมันก็ต้องมีอยู่แหละแต่คือแบบรักใสๆก็มี
บี แอล คืออะไรอ่ะ
ก็ผู้ชายรักผู้ชาย
อ๋อ โอเคมันย่อมาจากอะไรวะ
นั่นแหละก็เป็นแบบ boy love ไงบี
อ๋อ
แอล
อ๋ออ๋อ
ก็คือแบบผู้ชายรักผู้ชายอะไรอย่างงี้
โอเคโอเค
คือความชอบส่วนตัวนะ
เออ <laughs> ไม่แปลกนะไม่แปลก
อย่างนี้มันก็ไม่แปลกหรอกผู้ชายบางคนอย่างอย่างเราก็ชอบการ์ตูนวายเหมือนเราก็มีผู้หญิงก็เยอะ
เออ เข้าใจได้เข้าใจได้แต่อ่านท่ามกลางผู้คนเนี่ยเข้าใจไม่ได้ <laughs> หยอกหยอกหยอก
ก็ก็ไม่มีส่วนใหญ่มันไม่มีใครมาอ่านให้ฟะให้ดูหรอกว่าเออมาบอกว่าเออเรานั่งอ่านอันนี้อยู่นะอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่มีหรอกถ้าเพื่อนถามเออเราก็ตอบอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ <laughs> ครับผมตอนตีสองนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมอ่านนิยายวายนะครับวันนี้เออ <laughs> ตีสองกับนิยายวาย